อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรายังอร่อยเลิศกันที่บ้านนะคะแล้วอร่อยเหมือนอยู่ที่ร้านเลยเมนูที่หรีดอยากจะขอแนะนำเป็นประเภทเบเกอรี่นะคะนั่นคือ Le Paris French Croissant ร้านนี้อยู่ที่โครงการกัมอารีชั้นสองค่ะ อ่าสั่งกันเลยนะคะจากร้าน Le Paris French Croissant เดี๋ยวหรีดขึ้นให้หน้าจอ Delivery ผ่านแอปพลิเคชัน Line Man Grab ในช่วงที่เรารออาหารจะมาถึงที่นี่นะคะหรีดมีเมนูเคล็ดลับนะคะเพื่อที่จะได้รับประทานคู่กันกับครัวซอง East Meet West หรือ Fruit Juice สตรอเบอรี่ลิ้นจี่เอาสตรอเบอรี่ออกมาเลยถ้าเป็นลูกใหญ่ใช้สองลูกถ้าเป็นลูกปกติใช้สี่ลูกแต่ลิ้นจี่สี่ลูกแน่นอนน้ำส้ม เก้าสิบมิลลิลิตร ต้องใส่น้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วนำทุกอย่างนี้ปั้นกับน้ำแข็งเลยนะคะตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่จะเป็นเครื่องดื่มที่แสนอร่อยเลิศค่ะ เมนูอร่อยเลิศตั้งอยู่บนโต๊ะเต็มเลยจากร้าน Le Paris French Croissant นะคะขออนุญาตต้องล้างไม้ล้างมือละ เพื่อจะได้ทำการชิมและเปิดแมส มานี่เลยตัวนี้ Nutella and Banana Croffle เขาใช้แป้งครัวซองแต่ไปอยู่ในพิมพ์แบบวาฟเฟิลแล้วนำมาราดด้วยช็อกโกแลตนูเทลล่าค่ะอีกหนึ่งเมนูเบคอนชีสครอฟเฟิลเป็นครอฟเฟิลหน้าขาวใส่เชดดาร์ชีสที่ burn ให้มีกลิ่นหอมมากพร้อมกับเบคอนอบมาอีกหนึ่งเมนูโชคุปังเป็นขนมปังสดสไตล์ญี่ปุ่นสูตรนมฮอกไกโดเนื้อขนมปังนุ่มฟูและเหนียวหนึบหอมนมทานคู่กับวานิลาคัสตาร์ดซอสไปอีกหนึ่งครัวซอง truffle butter set เป็นชุดครัวซองสูตรต้นตำรับจากฝรั่งเศสคู่กับเนยทรัฟเฟิลสูตร homemade อันนี้ Molten Choc Croissant เป็นครัวซองที่มีช็อกโกแลตแท้ๆวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยให้กับ Le Paris French Croissant เริ่มกันตั้งแต่ Nutella and Banana Croffle Bacon Cheese Croffle โชคุปัง Truffle Butter Set Molten Choc Croissant ให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ท่ามกลางสถานการณ์ที่ทุกคนต้องประหยัดอร่อยเลิศกับคุณหรีด ร่วมกับ เอ เอส นะคะ แล้วก็ร้าน Le Paris French Croissant ขอมอบส่วนลดพิเศษจริงๆ ให้กับแฟนๆช่องสามและลูกค้าค่ะ
ครับคุณหรีดสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส ขอมอบส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เมนูที่คุณหรีดนำเสนอในรายการ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือซื้อกลับบ้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้าน Le Paris French Croissant บน My เอ ไอ เอส App กดรับสิทธิ์แล้วแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ